หลายคนคิดว่ามินิโฟมาจากชื่อน้องโฟ
จะคบไม่จริงจังเพราะไม่
ก็ไม่ผิดนะครับ แต่ความจริงมันลึกกว่านั้น มินิโฟคือบ้านหลังเล็กๆ ที่สร้างโดยคน4คน
อายมาสี่คน
เริ่มจากศูนย์ไม่มีอะไรเลย มีแค่ใจกับความฝัน และนี่คือผม ชื่อว่ากอล์ฟผมเองตอนเริ่มต้น ยังไม่รู้เลยว่าทุเรียนแก่ดูยังไงเลยด้วยซ้ำจ้างคนตัด แล้วก็แอบดูเขาตัด ครูพักละจำเอาล้วนๆ พอลองมาตัดเอง ตัดไม่ได้ ทุเรียนที่เก๋จัดเคาะลง เคาะไม่ลง ไม่กล้าตัด ดูไม่เป็นจริง ลังเลอยู่นานจนเจ้าของสวน ยิงปืนไล่ ตอนนั้นใจสู้นะ เยี่ยวแทบลาด แต่ผมก็ไม่เลิก เพราะรู้ว่าถ้าอยากอยู่รอดต้องไปให้สุด จนวันหนึ่งรู้ว่าการตัดเองมันเหนื่อยและยากไป จากตอนนั้นที่ตัดเองก็หันมารับซื้อหน้าแผง ตอนนั้นมินิโฟรับหมดครับ ทุเรียนไม่สวยเหลือเหลือหนามจีบจีบเพราะทุกลูกคือโอกาสที่เขาให้เรา แล้วผมก็เจอกับต๋องคนตัดคู่ใจ อยู่กันมา 6-7 ปี ลุยไปด้วยกันผ่านร้อนผ่านฝนก็ไม่เคยทิ้งกัน เราสองคนไม่ได้เป็นแค่หัวหน้ากับลูกน้อง แต่เป็นเหมือนพี่น้องที่สู้ด้วยกันมา พี่ขาดทุนต๋องก็ไม่เอาเงินเดือนเลย เมียด่าก็ออกไปตกปลาจบนะ และต๋องนี่เองผู้ร่วมบุกเบิกสร้างมินิโฟคนที่สอง ต่อมาคือพี่เกียรติผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่คนนี้เข้ามาแบบไม่รู้อะไรเลย จากคนกรีดยางกลายเป็นทุกอย่าง ยก เข็น โยน ขับรถ คัดทุเรียน วันนี้ตอบได้ทุกเนื้อทุกลูก และนี่คือพี่เกียรติ ผู้ร่วมบุกเบิกสร้างมินิโฟคนที่3เรียกได้ว่าเราเติบโตไปพร้อมกับบ้านมินิโฟ แล้วก็มาถึงตั้มหัวแข็งแต่หัวใจไม่เคยทรยศแม้แต่วินาทีเดียว
ทีมงานมินิโฟครับ ทีมงานเนื้อคุณภาพ
ตั้มเป็นคนเดียวที่ผมเคยปล่อยให้ไปโตนอกบ้านและรับกลับมา เพราะเขาคือคนร่วมสร้างมินิโฟมากับผม นี่ก็บ้านเขาเหมือนกัน ตั้มเป็นเหมือนน้องชายแท้ๆมองตาก็รู้ใจ ไม่ต้องพูดเยอะ และนี่คือคนที่สร้างมาด้วยกันตั้งแต่แรก เวลาคนมาขายทุเรียน จะไม่เคยเห็นสี่คนนี้หยุดงานเลย เพราะนี่คือบ้านที่เขาสร้างมา เขาจะทำทุกอย่างให้ชาวสวนพอใจที่สุด
ที่สำคัญ
เถ้าแก่ต้องอยู่ได้ และจะยอมทำทุกอย่างไม่ให้ใครว่ามินิโฟได้เลย ส่วนพี่แดงมาใหม่
แล้วเต็มแล้วรถ
เข้ามาคอยจัดการระบบวางแผนให้บ้านมินิโฟเป็นระบบและแข็งแรงมากขึ้น ถึงไม่ได้สร้างมาด้วยกันแต่แรก แต่ก็มาสานต่อไปด้วยกัน มาแบบโดนบังคับ ช่วยคนอื่นมาเยอะแล้ว มาช่วยงานน้องบ้าง คนนี้โดนด่ามากสุดบ่อยสุด หมายถึงโดนน้องด่า เยอะกว่าเพื่อน แต่ก็อยู่ไม่หนีไปไหน ทุกวันนี้มินิโฟร์ไม่ใช่แค่ของคนสี่คนแล้ว แต่มันคือบ้านของพวกเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องที่เคยอยู่หรือยังอยู่ ชาวสวนทุกคนที่เคยเปิดโอกาสให้เรา และเถ้าแก่ที่ support เรามาตลอด บ้านนี้ไม่ใหญ่ แต่มันอบอุ่น ชื่อมันอาจจะเล็กมินิโฟร์แต่หัวใจของคนในบ้านนี้ใหญ่เกิน
แผงไหนๆ
บ้านมินิโฟร์จากบ้านสี่คนสู่บ้านของเราทุกคน